ข่อยพกพานี่มาเอาอย่างหยังบ่เนี่ย
เออเสียน้ำตาบ่
บ่ข่อยว่าจะเช็ดน้ำลายเจ้าน่ะ หมดละนาข่อย
สุดเซอร์ไพรส์พี่น้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดพี่น้องไอ้คำมอดนะครับ ได้ไปเจอไอ้ลูกแพรนะครับ ซึ่งเป็นสองซูเปอร์สตาร์เมื่อก่อนนะพี่น้องเนาะอยู่กับแม่นกน้อยอุไรพรเนาะพี่น้องเนาะหลายผู้หลายคนก็ฮู้จักเพิ่นเป็นอย่างดีนะครับ มื้อนี้มีโอกาสดีนะครับ ได้ไปเจอกันความฮาจึงบังเกิดพี่น้อง เพิ่นคุยกันจังใดแน่เว้าจังใดแน่เดี๋ยวเฮาไปฟังกันท้ายคลิปนะครับผมแต่ก่อนสิไปฟัง ผมขอเว้าก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้อง เออ ถือว่าเป็นฤกษ์สันวันดีอีกมื้อหนึงเนาะหลายปีแล้วเพิ่นบ่ได้พ้อกันนะครับมื้อนี้นะครับสองซูเปอร์สตาร์ได้มาพ้อกันอีกเทื่อหนึงนะครับ หรือว่าสิมีข่าวดีเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้ได้พี่น้องเอ้ยหรือว่าไอ้ลูกแพรเพิ่นสิไปขึ้นสตรีมมิ่งไลฟ์สด ในกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงรอลุ้นกันพี่น้องนะครับ บางคนอาจจะรู้ข่าว บางคนก็ยังบ่รู้ข่าว ผมก็ยังบ่รู้คือกันว่าไอ้ไอ้ลูกแพรเพิ่นจะได้ไปขึ้นสตรีมมิ่งบ่แต่เชื่อว่าหลายคนอยากเห็นนะครับ ถ้าได้ไปขึ้นนี่ผมถือว่าเป็นโอกาสดีเลยทีเดียวเนาะเออ อีกผู้หนึงนะ ไอ้ไหมไทยเนาะเออ อยากเห็นสามคนนี้ร่วมตัวอยู่ในวง ในเทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะผมว่าหลายคนก็อยากเห็นนะครับ อืม เหมือนกับร่วมศิลปินดังในอดีตของนกน้อยอุไรพรมาไว้เทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยทีเดียวเนาะพี่น้อง เออ เอาเพิ่นว่ากันจังใดแน่ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ แต่ก่อนสิไปเบิ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้นำคลิปมาบางส่วนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจักหน่อยนะครับผม ถ้าผมผิดพลาดประการใดกล่าวบ่ถูกใจไผขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับ
คณะไผคณะมันเด้
เอาง่ายๆ
อืมคณะเดี๋ยวให้ข่อยเว้าก่อนคันข่อยคันข่อยตั้งประเด็น
เอาจะบอกกันบอกกันบอกกัน ข่อยบ่อยากจะ
เบื่อหมองเดียวนี่ละเดียว
ป้าคนเบิ่งเจ้าที่สามพันแล้วแหม
เบื่อหมองเดียวเบื่อหมองใดว่าติ
ครับ
คันเฮาตั้งประเด็นขึ้นมาในเล่นน้ำเฮาปรับโลดแต่ว่าคันเฮาให้เล่นเองนั่น
บ่
อมขี้เกียวจู้รู้อยู่เลยนี่ล่ะข่อยเบื่อหมองเดียว
กระมอง
ซุมื้อเนี่ย
กระมองบ่มี
บ่มีเลยกะมอง บ่มีกะมองเลย
บ่มี
มัน
เห็นว่า
กระมอง
หลายโพดกระมองข่อยน่ะ
มีแค่กะมองนั่น
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
จนมันออกตาไปเห็นบ่เนี่ย
อะไรขี้ตาบ่เป็นกระมอง
โอ้ย
ข่อยเมื่อยพี่น้องข่อยเมื่อยทำไมแพ้ดิ
กระหมองหลายจนออกตาแล้วข่อยยามเช้า
ตาน่ะบ่แม่นกระมอง
ซุมื้อเปิดซีรีส์แล้วหมอลำคณะใดก็ไปสมัครเอ่อไปไปมาหาสู่กันได้
ครับ
อ่าแล้วก็ซอยๆกันแจ้งว่าแชร์ประสบการณ์
ครับ ครับ
แต่ว่าอันแนวสิเดินทางนั่นแล้วหรือว่าหรือว่าการเดินทางหรือว่าอ่าธุรกิจน่ะมันเป็นส่วนของไผของมัน
ครับ บอดว่าขอขอลองเพลงน้ำตาจะหน่อยผู้กองนาฮั่น
บ่ได้ร้องดอก
ในเด้อครับ ขอลอง
บ่ได้ร้องดอกหนุ่มเอ้ยอ้ายไปเนี่ยก็สิไปเว้ากับหลวงพ่อน่ะบ่ต้องให้ผมร้องดอกหลวงพ่อ
ปอดจัวเขาร้องเพิ่น
จิตจิต
หัวหน้าโจร้องแล้วก็สิว่าจังซี่พอแต่ได้ยินข่าวว่าผมสิมาทนลาบัดนี้เขียนไว้แล้วว่ากูสิร้องเพลงได้ดอก
แล้วเด้อ
เขาว่าอิหยังเขาเอิ้นอิหยัง featuring ติ
โอ้ย
แม่นบ่
จะลิงปฏิลิง
โอ้ย
ครับ
หูแล้วบัดนี้มีการบ้านไว้แล้วนั่น
บอด
ไอ้คิดเองว่ามีดอกนั่นก็ได้ <laughs> กูเห็นกูเห็นลูกแพรมาแล้วมึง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 แย่งเลย
ทาง
โอเคแท้ละพะนะ
ทางคุณหัวซักใส่อยู่ในรถ
<laughs> มันก็แม่นอีหลีเนาะโอ้เพราะแต่หัวแต่ว่าเฮาสิมาเนี่ยมันก็ต้องคิดไปแนวเล่นว่าสิเล่นจังไดอยู่แล้ว
ผมผมผมบอกครับ
เสียใจเด้อสาวน้อยวันผู้ใดทาคิ้วโดนๆคันลูกแพรออกก่อนกับบอดโจรบ่ได้เล่นละหมู่เจ้าสองคนนี่เอาหมด
ข่อยพกพานี่มาเอาอย่างหยังบ่นี่
เออเสียน้ำตาบ่
บ่ข่อยว่าจะเช็ดน้ำลายเจ้าน่ะ เบิดแล้วนาข่อยทั้งนี่เปียงเปียงทั้งนี่นะ
เปียก
หันมายามใดเบิดเลยนี่นี่นะ